สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องของการใช้งาน Google Meet นะครับหรือว่าการ เรียนแบบโดยใช้วิดีโอคอนเฟอเรนซ์นะครับจะเห็นทั้งภาพและเสียงนะครับทั้งครูผู้สอนแล้วก็ทั้งนักเรียนนะครับ ในส่วนของนักเรียนนะครับ คุณครูก็จะสร้าง กำหนดการมาให้นะครับว่า เราจะใช้ Google Meet กันตอนไหนนะครับมันจะมีแจ้งอยู่ใน ปฏิทินนะครับในส่วนปฏิทินอยู่ตรงไหนเดี๋ยวผมจะบอกนะครับ ทีนี้ การจะ Meet เนี่ยเราจะต้องมีแอปพลิเคชันนะครับถ้าเราใช้ในมือถือนะครับ เราจะต้องมีแอปพลิเคชันตัวหนึ่งที่ชื่อว่า Google Meet นะครับ พิมพ์คำว่า Meet ก็ได้ครับ จะเป็น Google Meet ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ในเครื่องมีแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเปิด ให้ดูว่าอยู่ตรงไหนจะอยู่ตรงนี้นะครับนี่จะมีแล้วอันนี้คือ Google Meet นะครับ เราต้องมีแอปพลิเคชันตัวนี้ก่อนอยู่ในเครื่องนะครับถึงจะใช้งานได้นะครับ ทีนี้ เราจะดูยังไงว่าคุณครูสร้าง เวลาให้เราเข้าประชุมตอนไหนนะครับสิ่งที่เราต้องดูถ้าอยู่ในคอมพิวเตอร์นะครับให้เรามาดูที่งานของชั้นเรียนนะครับ ก็จะมี Google ปฏิทินอยู่ตรงนี้นะครับเราก็คลิกเข้าไป1ครั้ง ทีนี้เราก็จะ มาดูของวันนี้นะครับผมตั้งเอาไว้ประมาณ4 ทุ่มนี่ใกล้จะถึงแล้วอีก2 นาทีนะครับ เข้าเรียนออนไลน์เราคลิกมาดู1ครั้งนะครับ ก็จะเห็นว่า มีอะไรบ้างล่ะมีกำหนดการ นะครับ4 ทุ่มถึง5 ทุ่มนะครับแล้วก็เข้าร่วมประชุมนะครับอันนี้คือลิงก์ที่จะให้คลิกเข้าไปนะครับ อันนี้ก็คือกำหนดการต่างๆนะครับ วิธีการเข้าร่วมนะครับแต่ว่าในส่วนของโน้ตบุ๊กเดี๋ยวผมจะใช้เป็นของครูในการเข้านะครับแล้วส่วนที่เป็นของนักเรียนเดี๋ยวผมจะใช้ของ ที่เป็น โทรศัพท์แล้วกันนะครับจะได้ง่าย นะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะได้เข้า ไปรอแล้วกันครับ สักครู่นะครับเดี๋ยวขอเซต ตัวของคุณครูก่อน โอเค เค ตอนนี้คุณครู ได้เข้ามาแล้วนะครับ ต่อไปนักเรียนนะครับเดี๋ยวผมจะขอใช้ ตัวแอปพลิเคชันในการเข้านะครับแล้วก็จะเริ่มกันเลย นะครับ เข้า Google เข้าผ่านตัวนี้ก็ได้ครับ ปฏิทินนะครับ ตัวปฏิทินเพราะว่าเราได้ผูกกำหนดการไว้แล้วนี่จะถึงแล้วครับ 4 ทุ่ม แล้วก็คลิกตรงนี้เลยครับ เสร็จแล้วก็จะมีลิงก์นะครับ แล้วก็กดตรงนี้ได้เลยเข้าร่วมนะครับ แล้วก็มันก็จะเปิด วิดีโอGoogle Meet ขึ้นมาให้เราอัตโนมัตินะครับ โอเคคุณเป็นคนแรกที่เข้า ใช่ครับเข้าร่วมประชุมอันนี้คือ คนที่จะเข้านะครับปกติเราจะไม่ได้เลือกนะครับเพราะว่าปกติมันก็ จะมี1 Account แต่ตอนนี้ผมมี2 Account ในเครื่องก็เดี๋ยวขอเปลี่ยนไปครับตอนนี้ก็เข้า ระบบนะครับของ นักเรียนนะครับ ตามหน้าจอนะครับเข้าได้เรียบร้อยนะครับ สังเกตว่าตอนนี้ด้านล่างนะครับจะมีอยู่2คนนะครับ ข้างล่างเนี่ยจะเป็นครูผู้สอนนะครับส่วนของเราเนี่ย ก็จะอยู่ด้านบนนะครับ ตอนนี้ใช้มือถือในการเข้านะครับก็จะเป็นแบบนี้ แบบนี้นะครับ ตัว โทรศัพท์ที่ถืออยู่เนี้ยจะเป็นของนักเรียนนะครับ ส่วน รูปที่อยู่จอดำๆตรงนี้จะเป็นรูปของครูนะครับ สาเหตุที่ไม่ขึ้นวิดีโอก็คือโน้ตบุ๊กตัวนี้มันถูกใช้ วิดีโอไปกับ วิดีโอในการบันทึกนะครับ มันก็เลยไม่สามารถใช้วิดีโอ ตัว Google Meet ได้นะครับ ก็ในการเข้าเรียนก็จะเป็นลักษณะนี้ส่วนนักเรียนคนไหนที่เข้ามา ด้านล่างนะครับมันจะโชว์อยู่ด้านล่างอย่างนี้นะครับ มีกี่คนตอนนี้มันสูงสุดได้250คนแต่ก็ ถือว่าเพียงพอกับนักเรียนที่จะเข้ามาเรียนในห้องห้องหนึ่งได้นะครับ ก็จะมีเมนูต่างๆนะครับ ปุ่มที่อยู่ตรงกลางเนี่ยจะเป็นปุ่มความคิดเห็นนะครับ เราก็สามารถส่งความคิดเห็นเนี้ยไปได้ สวัสดีครับ แล้วก็กดส่งปุ๊บอย่างเงี้ยครับ ฝั่งของคุณครูก็จะขึ้นรายละเอียดมาเหมือนกันทีนี้ ครูก็จะตอบนะครับ ตอบ จากครู นี้นะครับครูก็จะตอบกลับขึ้นมาก็จะเป็นลักษณะนี้ครับก็จะคุยโต้ตอบกันได้ทั้ง นักเรียนทั้งคุณครูที่เข้ามาร่วมในกลุ่มนี้นะครับ ส่วนอันสุดท้ายที่เป็นเครื่องหมาย ตกใจเนี่ยก็จะเป็นรายละเอียดของห้องที่เราเข้ามาอบรมเราก็สามารถที่จะแชร์หรือว่า Copy ตัวรหัสตัวนี้ครับ DXQ อะไรเนี่ย นะครับมันจะเป็นรหัสในการเข้าห้อง ในกรณีที่เรา ที่เพื่อนอาจจะไม่ได้เข้าผ่านตัวปฏิทินตัวเนี้ยที่มีลิงก์อยู่ตรงเนี้ยข้างล่างนะครับ เราก็สามารถที่จะแชร์ตรงเนี้ยเข้าไปให้เพื่อนที่อยู่ในกลุ่มได้ นะครับอาจจะเอาเข้าไปคอมเมนต์ในตัวงานตัวนี้เลยก็ได้นะครับหรืออาจจะส่งไปทางอื่นก็ได้นะครับส่งทาง Messenger หรืออะไรที่สะดวกของนักเรียนเอง นะครับ หรือเอาตัวนี้ไปเลยก็ได้ครับ dxq ขีดกลาง pbzw ขีดกลาง isw ในการเข้าแต่ละครั้งเนี่ย รหัสตัวนี้มันจะไม่เหมือนกันนะครับมันจะไม่เหมือนกันในแต่ละรอบที่เราเข้าไปเพราะฉะนั้นต้องดูให้ดีว่าเราใส่ตัวเลขนี้ถูกหรือเปล่า นะครับ ถ้าสมมุติเราไม่เข้าผ่าน ปฏิทินนะครับเดี๋ยวผมขอออกก่อนแล้วกันนะครับ ออกตรงนี้นะครับ เหมือนกับวางสายนะครับ ให้คะแนนหน่อยดีมากนะครับ โอเค ถ้าสมมุติว่านี่เราสังเกตตรงนี้ก็ได้ครับจะมีลิงก์อยู่ เราอาจจะไม่เข้าผ่านลิงก์ตัวนี้นะครับเราอาจจะจำตัวรหัสตัวนี้ไปก็ได้ แล้วเวลาเราเข้า <coughs> เราเข้าก็ให้เราเข้าผ่านตัว Google Meet นะครับ เดี๋ยวปิด Google Meet ไปก่อน แล้วก็เปิด Google Meet อีกครั้งหนึ่งนะครับ ทีนี้ก็จะมีอันนี้คือรายละเอียดที่เราเข้าไป ที่เราเข้าผ่านมานะครับ มันจะมีให้เราสร้างการประชุมเราก็สามารถสร้างเองได้ นะครับหรือว่า กดคำว่ารหัสการประชุมตัวนี้แหละครับที่เรา copy มาเมื่อกี้นี่ครับ แล้วก็เอามาใส่ได้หรือเราก็อันนี้มันเป็นในมือถือนะครับมัน copy มามันใช้งานไม่ได้ ก็ต้องใส่ d นะครับ d x q ขีดกลาง p B Z W ขีดกลาง แล้วก็ I S W โอเค น่าจะครบ น่าจะถูก แล้วก็กดเข้าร่วมการประชุมครับ ปุ๊บ ทีนี้ก็ได้เข้า เรียบร้อยถ้าเราใส่ถูกนะครับ ในการเข้าครั้งที่2เนี่ย จะไม่มีการร้องขอเพราะว่าเราถูกอนุญาตไปแล้วในครั้งที่1เราก็เลยไม่ต้องรอ แต่ว่าในการเข้าครั้งแรกจริงๆเนี่ย มันจะต้องผ่านการยอมรับจากคุณครูผู้สร้างห้องนี้ก่อนนะครับ ถึงจะเข้าได้ นะครับ เมนูที่ใช้งานก็มีแค่นี้ครับ มีไม่เยอะ มีแค่รายละเอียดของคนเข้านะครับ ข้อความนะครับ แล้วก็รายละเอียดของห้อง เวลาเราจะออกแล้วก็เอามือมาแตะที่ หน้าต่างตรงเนี้ย แล้วเราก็กดออกได้เลย นะครับ ก็จะ โอเค ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวขอปิด ตัวนี้ไปก่อนนะครับ ในส่วนของการเข้าผ่านคอมพิวเตอร์ก็เหมือนกันครับ เราก็คลิกที่ตรง Calendar ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็กดเข้าร่วม Google Meet ตรงนี้ได้ นะครับ คิดว่าน่าจะได้ อันนี้กล้องมันน่าจะใช้งานไม่ได้ แล้วก็ไมค์ก็น่าจะใช้งานไม่ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้กล้องใช้ไม่ได้นะครับโอเค เข้าร่วมนะครับ มันบอกว่าตอนนี้มี Chaiyot Jarates เนี่ยอยู่ในสายแล้ว ก็คือเป็นครูนี่เองนะครับ ตอนนี้เราก็เข้าเลยนะครับ สังเกตว่ามันจะไม่มีอะไรนะครับ มันจะดูวิดีโออะไรไม่ได้นะครับ เพราะว่า กล้องมันถูกใช้ไปแล้วนะครับ โอเค เมนูต่างๆก็เหมือนกันกับในมือถือนะครับ เมนูส่วนมากจะอยู่ฝั่งขวานะครับ ก็จะมีคนที่เข้ามีใครบ้าง แล้วก็มีแชท แล้วก็พิมพ์แชทได้ตรงนี้เลยนะครับ โอเค ข้างล่างก็จะเป็นปุ่ม อันนี้เป็นปุ่มเปิดไมค์ปิดไมค์นะครับ ตอนนี้เปิดอยู่นะครับ อันนี้จะเป็นปุ่มเปิดกล้องปิดกล้อง ตอนนี้สถานะคือปิดอยู่นะครับ มันเปิดไม่ได้ ถ้าเราต้องการที่จะนำเสนองานเราก็คลิกตรงนี้ครับนำเสนอทันที พอคลิกปุ๊บมันจะให้เลือกว่าเราจะเลือกหน้าต่างอะไรในการนำเสนอนะครับ อันนี้จะเป็นการตั้งค่าต่างๆนะครับ เต็มจอบ้างหรือจะใช้อะไรบ้างนะครับส่วนพวกนี้ก็คิดว่าจะคงจะยังไม่ได้ใช้นะครับ โอเคงั้นเดี๋ยวผมขอปิด ออกจากสายนี้ก่อนนะครับ โอเคครับ ในวิดีโอของการสร้างนะครับการใช้งาน Google Meet ก็จะมี เพียงเท่านี้นะครับง่ายๆนะครับลองไปเล่นดูสร้างห้องกับเพื่อนนะครับ แล้วก็ให้รหัสกันเข้าไปคุยกันดูนะครับว่ามันสามารถใช้อะไรได้บ้างสามารถที่จะนำมาใช้ในการเรียนการสอนของเราเนี่ย มันจะมีประโยชน์ยังไง นะครับการส่งไฟล์ก็ได้นะครับส่งไฟล์ก็ได้มีประโยชน์มากเลยครับ โอเคครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็เดี๋ยวขอ นำเสนอเพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ